ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตัดกล้วยกันครับ นี่กล้วยเล็บมือนางครับ ต้นนี้สมบูรณ์มาก ตอนนี้ครบระยะเวลา2 เดือนแล้วแล้วก็ลูกของมันก็ กลมหมดละ เนี่ยครับ ก็ เครือนี้มีกี่หวี1 2 3 4 5 6 7 8 7 8หวีเนี่ยครับโอ้โหเยอะมากเลยครับ ปีนี้น้ำท่วมมาเลยได้กินน้ำสมบูรณ์หน่อย ก็นี่ครับ เราจะมาตัดกันละ เตรียมมีดมาละ แล้วก็ นี่ครับ ตัดตรงนี้เลย ตัดเขาเราจะตัดตรงนี้นะครับให้มันหนีบจะได้ลงมาทีเล็ก ใช้มือเดียวได้แต่ถ้าเราตัดตรงนี้ นี่ครับมันจะหักลงมาเร็วเกินครับ ดูนะครับ นี่ครับมันจะลงทีละน้อยๆ มันก็จะค่อยหนีบลงหนีบลง นี่มันกล้วยก็จะไม่เสียหาย ครับได้ละ เราก็ตัด ต่อ สำเร็จครับสำเร็จ ต้นที่อยู่ตรงนี้ก็ฟันทิ้งเลยครับ นี่ครับกล้วย ได้มาแล้ว กำลังสวยเลยครับ เดี๋ยวขอ โยนมีดทิ้งไว้ก่อน นี่ครับ กล้วยเล็บมือนาง เครือใหญ่ซะด้วย เยอะเลยครับ ไปเราไปนี่กัน เราไป เอากล้วยไปตัด แบ่งหวีกันครับ หลังจากได้กล้วยมาแล้วครับเราจะมาทำการล้าง นะครับเรายกลงไป เราจะล้างกันในน้ำครับเพราะว่า มันจะป้องกันการกระเทือน ได้ถ้านี่ครับ ลงในน้ำ ล้างให้สะอาดครับ เนี่ยแล้วเราจะซอยเป็นวีวีวีเนี่ย